ลอนผมดัดเย็นกี่ยุคกี่สมัยก็ยังเป็นที่นิยมและชื่นชอบของคุณผู้หญิงหลายๆท่านนะคะ เพราะผมดัดเย็น เป็นผมที่ดูแลจัดทรงง่ายค่ะ ดัดไปลอนหยิกนานข้ามเป็นปีสองปีเลยนะคะ ขอบคุณคุณผู้หญิงนะคะที่ให้ความไว้วางใจเสริมสวยกฤษณะมหาสารคาม ดูแลเปลี่ยนทรงผมดัดผม ในวันนี้จะเข้าสู่ ฤดูหนาวนะคะ ก็อยากที่จะได้ลอนผมที่สวยแล้วก็ปล่อยได้เพื่อที่จะไปงานบุญงานกฐินค่ะ จากผมเดิมนะคะที่ต้องมัดตลอดแล้วก็ไว้ยาว มัด ก็ตึงรั้งหนังศีรษะแล้วก็ผมหลุดร่วงนะคะ วันนี้เดินทางมาหาเสริมสวยกฤษณะช่างออนมหาสารคามให้ออกแบบและดูแลทรงผมให้จากผมเดิมต้องมัดตลอดปล่อยไม่ได้ เพราะว่าอากาศบ้านเราก็เป็นเมืองร้อนนะคะ ช่างออนแนะนำให้ดัดค่ะ เราก็ไปสระนะคะ สระเปิดเกล็ดแล้วก็มาตัดซอยขึ้นฐานทรงค่ะ ผมดัด เช่นเดิมนะคะ เป็นผมที่จำเป็นจะต้องตัดซอยขึ้นฐานทรงให้ได้ทรงที่สวยมีชั้น layer ปลายไม่แหลมไม่บางจนเกินไปค่ะ ตัดซอยองศา layer นะคะ เช่นเคยกรรไกรตัวเดียวทั้งศีรษะ เพื่อให้ปลายผมมีความกลมสวยนะคะ ไม่พองตัวเป็นกระหล่อมกระแหลมช่างออนก็จะใช้เทคนิคในการตัดซอยคือตัดซอยด้วยกรรไกรตัวเดียวทั้งศีรษะด้วยหลักองศา layer เลือกขนาดแกนดัดเลือกขนาด สูตรของน้ำยาค่ะ ให้ตรงกับสภาพของเส้นผมของคุณผู้หญิงนะคะ การม้วนพันแกนดัดในวันนี้ช่างออนใช้ลอนผมขนาดกลางค่ะ พันในลักษณะแนวตั้ง พันไปเรื่อยๆนะคะ น้ำยาดัดใช้สูตรปานกลางค่ะ ดัดพันให้ ทั่วทั้งศีรษะหวีให้เรียบค่ะ หวีให้เรียบม้วนให้สวยนะคะ ลอนผมก็จะสวยเป็นไปตามความละเอียดของการม้วนพันแกนดัด หลังจากที่ม้วนทั่วทั้งศีรษะช่างออนจะลงน้ำยาอีกรอบหนึ่งด้วยสูตรแข็งแรงนะคะ แต่ขณะที่พันแกนดัดช่างออนใช้สูตรปานกลางค่ะ ม้วนให้ทั่วแล้วลงน้ำยา แล้วก็แลบนะคะ ใช้หมวกพลาสติกคลุมให้ครบเวลาตามกำหนดเรามาเช็คลอนผมค่ะ ได้คลื่นลอน เป็นตัว เอส นะคะ ช่างออนจะเอาไปล้างแล้วก็มาลงน้ำยาอีกตัวที่สองก็คือน้ำยาโกรก โกรกเนเธอร์ไลท์นะคะ เพื่อให้ล็อกลอนผมให้อยู่ทรง แต่ก่อนที่เราจะลงน้ำยาโกรก เราจะต้องไปล้างน้ำยาดัดเบอร์ที่หนึ่งออกให้สะอาดก่อนนะคะ ครบเวลาตามกำหนดของการโกรกช่างอรจะแกะนะคะ แกะแล้วก็จะไปสระล้างสารบำรุงผมค่ะ นี่นะคะลอนผมหลังจากที่ครบเวลาตามกำหนดถอดแกนดัดออกแล้วก็จะได้คลื่นลอนที่สวยค่ะ ผมจะเป็นลอนสวยแล้วก็มีทรงสวยตามที่เราตัดซอยขึ้นฐานทรงด้วยนะคะ ข้อสำคัญตัดซอยจะต้องได้ทรง ลอนผมดัดเย็นที่ได้นะคะ เป็นลอนที่สวยเข้าหน้าคุณผู้หญิงพอใจยิ้มแก้มปริค่ะ นี่นะคะ ลอนที่ได้ เพียงแค่สระเองที่บ้านนะคะ หลังจากดัดเราสระเองที่บ้าน ใช้ setting จับลอนพยุงเส้นผมที่ได้ใช้ setting จับลอนพยุงเส้นผมก็จะกำกำขยำขยำก็จะได้ลอนผมที่สวยเป็นธรรมชาติดูแลจัดทรงง่ายค่ะ